โอ้ย ก็บ่สุดแม่
ตาเลยเนี่ย โคตรดีเลย โอ้ย
สุดมาแต่หน้าพุ้นเด้
มามันก็จะบอก มาทำงานเรื่องนี้ว่ะ
ดีตลอด
มันลอยมาแล้วร่างกาย กินข้าวมาแล้วยังนอนรวด
แฟนพื้นรุ่นใหม่ แฟนพื้นรุ่นใหม่ เออ
กินซ้ำเจ้าหั่นล่ะ
ลูกอีสานเนาะ ของน้อยตอนนั้นบ่อยากกิน จะกินได้เสือ กินน้ำลายกินได้เสือ กินจะกินเงินเฮานี้ โอ้ย ต้องซื้อมากินนี่ได้กินหมด ซื้อจะซื้อได้มาภาคหลายบ้านหันรถเด็ดแม่ เฮ็ดงานอยู่เมื่อแลงนี่อยู่คนละที่ <laughs> อันน่ะ ว่ามันสู้ไปคิดว่าแนวกินเข้ามาที่สร้างคืนนวดว่า
จะไปติติ
แนวกิน ผู้ใดกินได้ก็กิน กินบ่ได้ก็เซา บ่ได้เว้าเลยว่าบ่ได้กินกับเดือนกับดาว ไป
นี่เอาสัญญามันกินแล้วเนี่ย
มันอยู่ดง บ้านดง อยู่นอนๆ อยู่ป่าอยู่ดง
เงินจนบ่มีใส่เงินซะสาย
ไปฮอดไปเรื่องฮอดไปลูกพี่ว่าไปเปิดโรงแรม
เอา เอา
เปิดโรงแรมแล้วก็
หาบ่มีแล้วบ่
อันนี้ นี่ดิ
จับบ่เป็นเลยนะ คนจับคอนึงแล้วมันบ่อยากผ่านคอนะ บ่เห็นนะ หมู่ในปุย
ล้างมือกูจับเลยนะ ยำมันเห็นเนาะ
ลูกคือ 11 ว่า 11 นี่สายหม้อแม่นขนาด
กล้องจับก่อนนะ
กล้องจับนะ บ่ได้ โอ้ย เจ้า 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 มาแต่พวกผู้ใดนี่ห้ามมา
ไม้มามอบก็จับเข้าไปแล้วบัดนี้ สองแผ่น เจ้าคนน่ะตามมาหาว่าสองแผ่น
เป็นไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่ปูเป็นพื้น
ไม้มามอบนี่แหละ ตีตะปูจับเสร็จแล้ว
ฟากพื้น อันนี้ก็จะเป็นไม้กระดาน
เออ มาอีก เออ มาอีก
เอาไปจับตังค์เลยดิ
เตรียมการชั่วคราวก่อนนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นการปูพื้น เป็นสมัยโบราณก็ได้นะครับ สมัยโบราณที่สมัยก่อนยังจะต้องใช้วัสดุธรรมชาติที่ใกล้เคียง อันนี้ก็เป็นลำไม้ไผ่นะครับ นี่เป็นลำไม้ไผ่กลมๆ ขึ้นมา แล้วก็มาเนี่ยนะ เฉาะ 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 เฉาะเป็นลาย เป็นลายอย่างนี้ แล้วก็แบออกเลยทีนี้ ก็แบออกปู ก็สามารถใช้ได้นะครับ พื้นนี้ก็เดี๋ยวพอเสร็จแล้วก็จะขัดอีกทีนึงนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ คณะญาติธรรมพักเที่ยงนะครับ พักเที่ยง กินข้าวเที่ยง
แต่ข้าวบ่วงบ่วงสุด
แต่ก็แน่เลยปอบนี่มันออกนอกลูก
เหลืออีก 2 วันนะครับ ท่านผู้ชม ก็จะถึงวันที่ทำบุญถวายผ้าป่าที่พักสงฆ์บูรพาภรณ์ที่นี่นะครับ ท่านใดที่ทราบข่าวแล้ว หากว่าประสงค์อยากจะร่วมอนุโมทนาบุญก็สามารถมาร่วมอนุโมทนาบุญนะครับ ในการร่วมกันบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับ กุฏิศาลา ห้องน้ำห้องส้วมนะครับ ที่นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นการนั่นชั่วคราวก่อนเนี่ยนะฮะ เอาไม้ปู ไม้ไผ่นะครับผู้ชม เป็นไม้ไผ่ ไม้ไผ่ปูกุฏิที่พัก นี่นะ เป็นไม้ไผ่ ก็ท่านใดอยากจะร่วมอนุโมทนาบุญเรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญนะครับ วันที่ 5 ถวายผ้าป่าจากพี่น้องผู้สาธุชนที่ร่วมจิตร่วมใจคนเล็กคนน้อยนะครับ ไม่ได้บอกกล่าวบอกบุญอื่นไกล ไม่มีการพิมพ์ซองแจกจ่ายแต่อย่างใดนะครับ เป็นการทำบุญธรรมดา ปกติธรรมดา ใครมีศรัทธาก็มาร่วมได้นะครับ หรือว่าท่านใดอยากจะร่วมอนุโมทนาบุญผ่านบัญชีธนาคาร แอดมินก็จะแปะบัญชีของที่พักสงฆ์ไว้ท้ายคลิปนี้นะครับ ไว้ท้ายคลิปนี้นะครับ เป็นบัญชีของที่พักสงฆ์บูรพาภรณ์นะครับ ก็เป็นการร่วมจตุปัจจัยไทยธรรม รวบรวมกันบูรณะกุฏิ แล้วก็ตรงศาลา แล้วก็ห้องน้ำนะครับ ศาลาบางส่วนที่ยังไม่มีลูกกรงก็มีนะครับ ลูกกรงรอบด้านก็ยังไม่มีนะ แต่ก็อยู่ได้นะครับ เราก็ได้ใช้งานกับตามเหตุตามปัจจัย ส่วนหลังคาที่ยื่นออกไปก็ยังรอการต่ออยู่ประมาณ 1 เมตรโดยประมาณนะครับ หรือว่าเมตร 50 นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ
บ่ได้ส่งไปเลยเด้
มาแม่มาเป็น
เนี่ยตรงที่หลังคาตรงนี้นะครับ ที่ยื่นมา ลาฝนสาด ยื่นมาประมาณ 50 เซนโดยประมาณนะผู้ชม ก็ถ้าหน้าฝนมาก็นู่นน่ะ ลมฝนพัดผ่านเข้าไปก็เกือบอีกห้องหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ อีกห้องหนึ่งเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ทำวัตรสวดมนต์เย็น ที่นี่ที่พักสงฆ์บูรพาภรณ์ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากท่านกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับ บอกบุญกันด้วยนะครับ